นะสวัสดีจ้าพี่น้อง แม่อาบน้ำมาเด้ แม่เตรียมตัวไปวัดพี่น้อง ไปวัดไปวัด เล็กน้อยกะกินข้าว ลองให้แต่งตัวอยู่น้องพิมพ์เพิ่นล้างหน้าแล้วมากินข้าวก่อน ยังสิไปอาบน้ำ นี่ได้ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่คนละกล่อง กล่องละยี่สิบบาทให้เด็กน้อยไปโรงเรียนเขาเจ้ารับมา อันนั้นก็จะเป็นของกระตา เดี๋ยวสิพาไปมั่ง อันนี้ก็จะเป็นข้าวร้อนๆพุ่นนะ ข้าว ดอกไม้อันนั้นข้าวมัด ยังกับ ยุ่ง เนื้อกิน น้ำ อันเอาไปหาให้ย่ายตั้งหากได้พี่น้องเนื้อกิน ตั้งหาก สิประมาณนี้นะไปไปตักบาตรน้ำกันพี่น้องวันพระวันพระเขาวัดเขาว่า
มันว่าขาดไม่ได
ขาดบ่ได้
้
บ่ได้ได้เมืองคลิปเปิดคลิปมื้อนี้ก็ ด้วยความมืดนิดนึง
โอ้ยฝนพี่น้อง
ฝนเมื่อวานหมดคืน
เร่งคักเร่งแน่
หมดมื้อ เอา
เร่งคักเร่งเล็กเร่งแน่
ฝนตกทั้งลมทั้งฟ้าเมื่อวาน
แม่มันขึ้นนอนจำคำสรรพนาม
โอ้จำคำสรรพนาม อ๋อ นะยามมื้อเช้าเด้อนี่พี่น้อง เสียงนกฮ้องส่วนกันพุ่นโอ้ยท้องฟ้าก็เป็นน้ำคือเก่า นั่นนะ วันนี้วันนี้ ตกอีกคือใดบุเนี่ย มันก็คือว่าเนาะมันหนาฝนอยู่แล้ว เมื่อวานฟ้าฝนแห้ง ลมมาพักหนึ่ง ลมมาคราวเดียว พ่อใหญ่เปิดวิทยุดังแห้งจักหน่อย <coughs> เช้าเช้าเสียงนกฮ้องขันกูขันกูรับกันพี่น้อง ขันกรูกู้กู้กู้ นก แล้วน้องบีไปน้ำร้อนมาส่งกาแฟก่อนมื้อนี่ ถ้าได้กินกาแฟ สวัสดีจ้าพี่น้องยายฝ่ายเราไปแต่เช้าเลย ไปตักเอาน้ำทันเด้ ไปตักน้ำเย็นใส่ แก้วน้องบี โอ้ยมือนซะหรอวะ น้ำเย็นลงลงคอกัน ไปส่งกาแฟให้เจ้า ก่อนจะคุยจ้า ไม่ เมื่อวานพี่คนนึงแล้วคอมเมนต์มาว่าน้องบีต้องเอาผสมน้ำก่อนข้าวเบื่อตอนน้องบีเฮ็ดนั้นแม่นอีหลีผิดคาดอีหลีพี่น้องน้องบีลืม ปกติน้องบีสิเอาคนพร้อมกันกับยานาง บาดเป็นก้อนเลย น้ำพอน้ำมันร้อนมันเดือดแล้วเอาลงแหมมันมันละเป็นก้อน ลืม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 ค่ะปกติสิส่งใส่กับยานางเลยนะนะแล้วก็ <coughs> เอาไปขึ้นข้างไฟเที่ยเดียวแหม บัดนี้น้องบีเป็นหลง หลง ชนแก้ว อ่ะแคบแคบแคบชนแก้ว น้องบีก็หลงบัดนี้ พอไปลงแล้วแล้วนึกว่าแม่มันสิขุ่นมันกลับเป็นก้อนไปเลย ซึ่งฝ่ามันห้องพร้อมเนาะเฮ็ดให้กินมื้อนั้นก็เลย ฝ่าวเลยลืมไปเลยบัด ตามแล้วแล้วสิส่งใส่กับน้ำเย็นหรือบ่น้ำปกติแล้วก็ เอาใส่กับน้ำยานางข้นปรุงซะก่อนน้องบีให้ไปข้างไฟเห็นไหม ผู้เที่ยว มื้อนี้ก็สิได้เมนูเด็ดอีกคือเก่าเดี๋ยวรอมึงพี่น้อง รอติดตามมึง รอชมรอชม กาแฟร้อนๆยามมื้อเช้า เช้าวันจันทร์นิดหน่อยไปโรงเรียนมื้อนี้ เด็กๆไปโรงเรียน เช้าวันจันทร์วันพระ ขอให้เป็น เช้า วันที่ดีๆนะพี่น้องมื้อนี้วันที่เท่าใด ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสอง น้ำมันร้อน น้องบีก็สิผสมน้ำเย็น น้องบีสิกินแบบนี้ <laughs> เห็นมันอุ่นๆ หลายคนสิว่าจะไปเฮ็ดจะไปผสมน้ำเย็น คันทามันมีน้ำแข็งก็ทิ่มน้ำแข็งลงกินเป็นกาแฟเย็นพี่น้อง มันร้อน มันนานได้กินไหม หนักเพิ่นเพิ่นก็ปล่อยจนมันอุ่นๆเอง อันนี้น้องบีนานได้กิน แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่ฝนตกฝนลง ลมฟ้าอากาศเป็นจั่งใดบ้านน้องบีเมื่อวานนี่ทั้งฝนทั้งลมเลยพี่น้อง ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้ามาพร้อมกัน แห่งรุ่นรุ่นน้ำข้วยอันข้วยตาตาที่รับส่งน้องไม้นะ ยายที่เราขายกับเขา เราสิลืมข้วยคือใดผู้ปานนี้ฟ้าห้องแห้งๆกำลังสิว่า มันมันมีแต่ลมซื่อๆมาขี่ไปบอกเรากันหน้าว่าซั่น จนค่ำแล้วเด้ บาดนี้กำลังสิเอารถออกไปได้ยินแต่ฟ้าเปรี้ยงลงไว้บ่ไปแล้วย้าน <laughs> ย้าน ย้านย้านคันเรื่องฟ้า ซุมื้อมันแฮ่งเป็นตาย้านแต่กี้ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะแต่กี้ฟ้ามันบ่ร้ายปานนี้เพิ่นว่า แก้เสียย่างได้ให้นานนำบัดนี้ก็บ่เป็นหยังว่าซั่น พวกพ่อพวกตาเลาเว้าให้ฟัง ย่างย่างนำไร่นานำบัดนี้แก้เสียย่างฟ้าเปรี้ยงป้างก็บ่เป็นหยังยามเบ็ดใส่ไส้เซยพู้นแหล้วเลาว่า <coughs> ซุมื้อมันเป็นตาย้าน ล้างหน้าแล้ว บ่ได้อาบน้ำเด้อนี่ ตั้งแต่สวยหน้าซื่อๆเนาะพี่น้องกะมื้อนี้เช้าวันพระกะขอให้พี่น้องสุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีแรงกันเด้อพี่น้อง วันพระวันศีลเนาะ พรได้ประเสริฐ กะขอให้คืนสู่ครอบครัว น้องบีครอบครัวพี่น้องสุผู้สุคนนำเนาะ กะบ่มีหยังมากมายมื้อนี้กะมาคุยจากัน พามาชมบรรยากาศมาส้นแก้วกันคือเก่านี่ล่ะมื้อวานได้มาส้นแก้วบ่บุ ลืมคือใดบุมื้อวานแต่ว่ากินอยู่ ส่งซุมื้อ ส่งทุกวันนอกจากฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำแม่เด้อคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาพี่น้องก็จะ พา อัปเดตให้เมืองเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวจะพาเมืองเรื่อยๆ มื้อนี้น้องบีก็สิขอตัวลำลาพี่น้องไปก่อนรอติดตามคลิปหน้าคลิปต่อไป กับเมนูเด็ดๆแซ่บๆมื้อนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า